ต่างชาติอึ้ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากระเพาะปลาที่เยาวราชจะราคาหลักล้าน พวกเขายังเอ่ยชมว่าอาหารไทยอร่อยเหลือเกิน จนต้องพูดออกมาว่าอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพะแนงหรือแกงมัสมั่นก็สามารถทำให้ชาวต่างชาติตกหลุมรักในรสชาติได้อย่างง่ายดาย และเมื่อได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตา ว่าหลังจากกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบ ปี สถานีรถไฟบางซื่อจะใหญ่โตมโหฬารเพียงนี้ พร้อมทั้งเห็นว่าประเทศไทยได้พัฒนาไปไกลอย่างน่าทึ่ง การได้นั่งรถไฟในไทย กลายเป็นประสบการณ์ที่พวกเขาบอกว่าลืมไม่ลงจริงๆ วันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งครอบครัวชาวต่างชาติที่หลงรักประเทศไทย และหลงรักอาหารไทยจนเอ่ยปากว่าอร่อยมาก เป็นครอบครัวที่ทั้งน่ารักและอบอุ่น ครอบครัวนี้เป็นชาวสหราชอาณาจักร ประกอบด้วยคุณอาดัม คุณอินนา และน้องมาเรีย ซึ่งเดินทางท่องเที่ยวไปหลายประเทศ รวมถึงไทยด้วย คลิปนี้มีชื่อว่า ทานอาหารเช้าแบบคนไทยแท้ๆ โดยมีเพื่อนชาวไทยทำหน้าที่แนะนำอาหารแต่ละชนิดให้คุณอาดัมและคุณอินนา สถานที่ถ่ายทำอยู่ที่เกาะช้าง คุณอาดัมเล่าว่า วันนี้พวกเขาจะได้สัมผัสประสบการณ์การกินอาหารเช้าแบบคนไทย ร้านที่พวกเขามาก็คือร้านข้าวแกงปักใต้ ซึ่งมีอาหารหลากหลายตามสไตล์ร้านข้าวแกงไทย คุณอินนาตามเพื่อนชาวไทยมาที่ร้าน เพื่อให้เป็นไกด์คอยบอกว่าอาหารในตู้กระจกมีอะไรบ้าง คุณสุซึ่งเป็นเพื่อนชาวไทยอธิบายคร่าวๆว่า อาหารไทยจะมีจานหลักและเครื่องเคียงเป็นผัก คุณอินนาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ทานอาหารเช้าแบบไทย เธอถามคุณสุว่าช่วยเลือกอาหารเช้าให้เราได้ไหม คุณสุก็ตอบทันทีว่าได้แน่นอน จะเลือกแกงเผ็ด แกงหวานและผัก แล้วสั่งไปเป็นชุดเลย พอกลับมาที่โต๊ะ อินนาหันไปถามสามีว่า คุณพร้อมสำหรับการท้าทายหรือยัง คุณอาดัมตอบอย่างมั่นใจว่า พร้อมแล้วและพร้อมเสมอ เขายังบอกกับภรรยาว่า ตอนนี้ใกล้จะ สิบเอ็ด โมงแล้ว แต่ยังไม่ได้ทานอะไรเลย จนมือเริ่มสั่นด้วยความหิว อินนาหันไปถามคุณสุว่า ปกติแล้วไม่ได้ทำอาหารทานเองเหรอ คุณสุยิ้มแล้วตอบว่า การทำอาหารใช้เวลานาน โดยเฉพาะเมนูแกง คนส่วนใหญ่จึงเลือกมาทานที่ร้านเพราะสะดวกกว่า อินนาหันไปบอกสามีทันทีว่า ท่านนานขนาดนั้น ฉันก็คงไม่ทำเองเหมือนกัน เธอดูตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่นานอาหารก็ถูกยกมาเสิร์ฟที่โต๊ะ มีทั้งแกงขี้เหล็ก แกงมัสมั่น น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ผัดฟักทองใส่ไข่ คั่วกลิ้ง ต้มจืดผักดอง และพะแนง คุณอาดัมเริ่มด้วยการหยิบถั่วฝักยาว จิ้มน้ำพริกกะปิตามคุณสุ แล้วอืม อร่อยดี จากนั้นคุณสุเริ่มอธิบายแต่ละเมนูให้ทั้งคุณอาดัมและอินนาฟัง คุณอาดัมตักคั่วกลิ้ง แล้วต่อด้วยแกงมัสมั่นก่อนจะถามคุณสุว่าในแกงใส่ถั่วกับกะทิใช่ไหม เขาหันไปบอกภรรยาว่าคุณต้องชอบแน่ๆ อินน่าลองชิมแล้วตักเพิ่มทันที อินน่าพูดว่า ใช่จริงๆ อย่างที่คุณบอกฉันชอบมาก อินน่าลองอธิบายต่อว่ารสหวานของแกงมัสมั่นนั้นอร่อยกลมกล่อม ไม่ธรรมดาเลย พร้อมทำท่าจีบนิ้วประกอบ อร่อยจริงๆ ฉันชอบมาก คุณอาดัมลองแกงขี้เหล็กต่อ แต่พอเคี้ยวเข้าไปก็ถึงกับขมวดคิ้ว แม้จะไม่พูดอะไรออกมา อินน่าหันไปหาน้องอินเดีย ซึ่งอายุไล่เลี่ยกับน้องมาเรียและมาพร้อมกับคุณสุ เธอถามน้องอินเดียว่า ลองชิมแกงขี้เหล็กดูหน่อยสิ น้องอินเดียทำหน้าตกใจเล็กน้อย แล้วตอบว่าไม่เคยลองแกงขี้เหล็กมาก่อนเลย อินนาพยายามชวนให้ลองชิม สุดท้ายน้องอินเดียยอมตกลง แล้วเอื้อมช้อนไปตักแกงขี้เหล็กเข้าปาก คุณอาดัมที่นั่งอยู่ก็พลอยลุ้นไปด้วย อยากรู้ว่าน้องจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เพียงครู่เดียวน้องอินเดียก็รีบคายแกงขี้เหล็กออกมา เพราะทนรสขมไม่ไหว ทำให้คุณอาดัมหัวเราะตามทันที น้องอินเดียพูดอย่างชัดเจนว่า พอแล้วขมมาก อินน่าลองชิมแกงขี้เหล็กบ้าง แล้วบอกว่า อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนถึงชอบ น่าจะเป็นเพราะรสขมผสมกับรสมันของกะทิ แต่เธอก็เสริมว่าแกงขี้เหล็กยังไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับเธอ ถ้าต้องเลือกเธอยกให้แกงมัสมั่นเป็นที่หนึ่ง จากนั้นเธอก็หันไปมองจานของลูกสาว จานของน้องมาเรียมีผัดฟักทองและไข่ต้ม พร้อมซอสสำหรับจิ้มไข่ต้ม ส่วนคุณพ่ออย่างอาดัมบอกว่าสำหรับเขาพะแนงคือรสชาติที่ใช่ที่สุด อินน่าจึงถามต่อว่า ระหว่างมัสมั่นกับพะแนงอะไรที่ถูกปากมากกว่า อาดัมตอบทันทีโดยไม่ลังเลว่าพะแนง ต่อจากนั้นเขาก็หันไปถามคุณสุว่าชอบเมนูไหน คุณสุยิ้มแล้วตอบว่า แกงขี้เหล็กนี่แหละถูกปากที่สุด พร้อมหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี อินน่าลองชิมกระดูกหมูกับผักกาดดองบ้าง เธอบอกว่าหน้าตาคล้ายกับซุปของมอลโดวา รัสเซียและยูเครน อาดัมจึงถามว่าทำให้คิดถึงบ้านไหม อินน่าตอบว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลย แม้หน้าตาจะคล้ายแต่รสก็อร่อยไปอีกแบบ เธอหันไปบอกน้องอินเดียว่า หนูนำหน้าคนอื่นแล้วนะ มีของหวานแล้ว จึงถามว่าของหวานนี้คืออะไร น้องอินเดียตอบว่าข้าวเหนียวดำในน้ำกะทิ อินน่าถามต่อว่านี่คือจานโปรดใช่ไหม น้องพูดเป็นภาษาไทยว่าอร่อยมากๆ พร้อมทำท่าทางดีใจอย่างเห็นได้ชัด อาดัมไม่พลาดที่จะเลียนแบบท่าทางของน้องอินเดีย แล้วพูดว่าอร่อยมากๆ เช่นกัน พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ก่อนจะบอกว่า กินไปตั้งเยอะ แต่จ่ายแค่ ห้า ร้อยสี่สิบห้า บาท หรือประมาณ สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ได้อาหารถึง เจ็ด อย่าง ของหวาน หนึ่ง อย่าง และรวมข้าวเปล่าด้วย จากนั้นครอบครัวนี้ก็เดินทางต่อมายังกรุงเทพ พวกเขาได้ไปท่องเที่ยวย่านบางรักและเยาวราช โดยมีไกด์ชาวไทย พานั่งรถตุกๆ ตระเวนชมบรรยากาศ เมื่อมาถึงเยาวราช อาดัมตรงไปยังหน้าร้านขายกระเพาะปลาแห้ง เขาบอกว่าต้องเป็นคนที่มีฐานะจริงๆ ถึงจะซื้อกระเพาะปลาแห้งเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อนำไปปรุงอาหาร อาดัมชี้ไปที่ด้านหลัง พร้อมเล่าว่ากระเพาะปลาแห้งที่เห็นนี้มีราคาสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท และจริงๆ แล้วยังมีที่แพงกว่านี้อีก เมื่อคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็อยู่ราว สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เขาย้ำด้วยสีหน้าท่าทางที่เต็มไปด้วยความทึ่งและประหลาดใจจนพูดไม่ออก ไม่เคยคิดมาก่อนว่าอีกซีกโลกหนึ่งของที่ดูธรรมดาในสายตาเขาจะมีมูลค่าสูงขนาดนี้ ถึงกับบอกว่าแทบไม่อยากเชื่อเลย จากนั้นไกด์ก็พาทุกคนไปชิมขนมปังปิ้ง อาดัมถามน้องมาเรียว่ารสชาติเป็นอย่างไร น้องตอบเป็นภาษาไทยว่า อร่อยมาก ส่วนอาดัมกับอินน่าบอกว่ารสชาติที่ชอบที่สุดคือช็อกโกแลต ต่อมาก็ไปชิมปาท่องโก๋จิ้มนม หลังจากได้ลองทั้งอาดัมและภรรยาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางครั้งของเรียบง่ายอย่างปาท่องโก๋ก็อร่อยและสุดยอดได้เหมือนกัน จากนั้นไกด์ก็พาทางครอบครัวไปลองร้อยพวงมาลัยที่ปากคลองตลาด ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งดอกไม้ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก น้องมาเรียดูภูมิใจมากเมื่อสามารถร้อยมาลัยได้สำเร็จ สองสัปดาห์ถัดมา ครอบครัวนี้ออกเดินทางโดยรถไฟไปยังเชียงใหม่ คุณอดัมได้จองตั๋วรถนอนไว้ล่วงหน้า เมื่อมาถึงสถานีรถไฟบางซื่อ ทั้งเขาและภรรยาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สถานีแห่งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามบิน อาดัมเล่าว่า ครั้งล่าสุดที่เขามาที่นี่เมื่อ สิบ ปีก่อน สถานีแห่งนี้ยังเป็นสถานีเก่าในใจกลางกรุงเทพ แต่ตอนนี้กลับถูกปรับปรุงให้ใหญ่และทันสมัยขึ้นมาก จนเขาเผลอคิดไปว่ามันคือสนามบินขนาดมหึมา เขาพูดติดตลกว่าจะโชว์ทักษะการลากกระเป๋าให้ดู เพราะจากการเดินทางท่องเที่ยวมาหลายที่ทำให้เขาลากกระเป๋าได้อย่างคล่องแคล่ว อินนาเองก็ตื่นเต้น ถึงขั้นเรียกสามีให้หันไปดูเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติของร้านสะดวกซื้อชื่อดัง พร้อมถามว่า เห็นหรือยัง อาดัมตอบทันทีว่า ทำไมจะไม่เห็นล่ะ ก็เรากำลังอยู่ในสถานีที่เหมือนสนามบิน ทำไมถึงจะไม่มีเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติได้ หลังจากทานอาหารเสร็จ ครอบครัวก็เดินไปขึ้นรถไฟ พอไปถึงตู้นอน ทั้งคู่ถึงกับหัวเราะออกมา เพราะสัมภาระที่ขนมานั้นเยอะจนแทบไม่มีทางเดิน อาดัมบอกว่าครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวนักท่องเที่ยวตัวจริง ไม่เหมือนพวก backpacker พวกเขานำของทุกอย่างที่จำเป็นติดมาด้วย กระเป๋าจึงมีหลายใบอย่างที่เห็น เช้าวันรุ่งขึ้น วิวทิวทัศน์ที่มองออกไปจากหน้าต่างรถไฟ ก็สวยงามจนยากจะละสายตา อาดัมบอกว่าหลังจากนี้จะไปหากาแฟดื่มกัน แต่พอได้ดื่มแล้วเขากลับรู้สึกว่ามันน้อยเกินไป คาเฟอีนยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ทางครอบครัวจึงตรงไปยังตู้เสบียง อาดัมเล่าว่าที่ตู้เสบียงนี้วิวดีมาก เพราะหน้าต่างสามารถเปิดรับลมได้ ทุกคนเลยชอบมานั่งชมวิวที่นี่กัน เขายังเล่าต่อว่าตอนซื้อกาแฟ คนขายเทกาแฟจากซองใส่แก้วเสร็จ ก็โยนถุงพลาสติกออกไปนอกหน้าต่างทันทีทำเอาเขาอึ้งไปเลย ทั้งที่ถังขยะก็อยู่ข้างๆตรงนั้น แต่กลับไม่ทิ้งลงถัง เช้านั้นอาดัมจิบกาแฟพร้อมยื่นหน้าออกไปรับลม เป็นความรู้สึกที่ดีอย่างบอกไม่ถูก อินน่าเล่าว่าสถานีที่เพิ่งจอดไปคือขุนตาล ซึ่งมีอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เธอหยิบโทรศัพท์มาโชว์รูปให้สามีดู พร้อมบอกว่าอยากกลับมาที่นี่อีก และอยากมาด้วยรถไฟแบบเดิม การเปิดหน้าต่างรับลม ชมวิวทิวทัศน์จากสองข้างทาง และสูดกลิ่นธรรมชาติเข้าเต็มปอด เป็นประสบการณ์ที่เธอหลงรัก ก่อนจบคลิป อาดัมกับภรรยาก็พูดตรงกันว่า การนั่งรถไฟไทยครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดี และเป็นสิ่งที่จะไม่มีวันลืมเลย สุดท้ายอาดัมบอกว่านี่เป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งมาก และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันเช่นกัน อาดัมบอกว่าถ้าใครเคยนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้เขาฟังบ้าง ว่าคุณรู้สึกตื่นเต้นเหมือนพวกเขาหรือเปล่า เขายังฝากให้ทุกคนติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการกล่าวลาสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอเรื่องราวการท่องเที่ยวเมืองไทยของครอบครัวชาวต่างชาติสุดอบอุ่น ที่พาเราไปสัมผัสทั้งรสชาติอาหารไทย และบรรยากาศสุดประทับใจ หวังว่าทุกคนจะได้รับรอยยิ้ม และความสุขจากการเดินทางครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ